ดีค่ะ วันนี้น้องน้ำวุ้นนะคะ จะมาสอนแม่อาให้เล่นเกมเกมอะไรนะคะ
miniworld ค่ะ
miniworld
แต่อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ
ไป
ต้องดาวน์โหลดก่อน
อ่าไหนดาวน์โหลดซิ
นี่จะใช้ข้อความเสียงก็ นี่ค่ะ
อืม
ติดตั้ง
มันเป็นเกมยังไงอะคะ
เราไปดูนี้กันดีกว่า
โอ้วันนี้เน็ตไม่ดี ว้าวเขาสร้างกันสวยๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ สนามฟุตบอลอะไรการแข่งกีฬาอะไรเขาสร้างกันแบบนี้แหละ
อืม เล่นสวนสนุกได้ด้วย
การเลือกตัวละคร สัตว์ขี่ เราจะดาวน์โหลดอะไรก็ได้ นี่ก็คือ miniworld
โอเค งั้นเรามาติดตั้งกันเลย
นี่ กำลังติดตั้ง
สวนสนุกนั้นน่าสนใจจังเลย
ใช่
ต้องอนุญาต
เรามาเข้าแล้ว เรามาดูกินกันดีกว่าว่ามันจะเหมือนในภาพกันหรือไม่
เริ่มใหม่เลยอ่ะ ข้อกำหนดการใช้งาน เขาก็บอกว่าคุณยอมรับนะ ว่าจะต้องนู่นนี่นั่นก็โอเค เราจะเล่นเราก็ต้องยอมรับ
นี่ เรา
เล่นกี่คนเนี่ย เล่นคนเดียว
เค อันนี้เดือนที่เกิดกับปีที่เกิด
นี่คือ ของใคร
ให้แม่อาใส่
อืม ไม่เอาใส่
เพราะว่าแม่อาเป็นเจ้าของ iPad
งี้เขาก็รู้สิว่าแม่อาแก่แล้ว
ไม่
<laughs> ก็รู้ว่าแม่อาแก่แล้ว นี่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 ถึงไหนนี่ นี่ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลย <laughs> ต่ำกว่าหนึ่งเก้าแปดสามอีกอะแก่แล้วอะ
เอา คุณเป็นผู้เล่นใหม่ นี่นะคะบทเอาชีวิตรอด
<laughs> ทำไมต้องโหมดนี้อะคะ ไปโหมดอื่นเลยเนี่ย
อันนี้
โหมดสร้างสรรค์ได้ไหมอ่ะ ไม่ชอบต่อสู้อะค่ะ
อืม
สวนแนะนำเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
แล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
โอเค
สร้างสวนนะคะ
อันนี้เป็นสวนที่เราสามารถ ทุกคนก็จะเห็นว่าไข่มีไข่อยู่ข้างบนใช่ไหม ไข่ข้างบนก็จะได้มาจากการที่เราทำสวน
อืม แล้วไข่นี้เอาไว้ทำอะไรคะ
ไข่เอาไว้ สามารถ
ว้าวสวยจังเลย
ซื้อ ไข่สามารถซื้อสกินพวกนี้ได้
อ๋อ
นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงพวกเราจึงต้องสะสมไข่
ว้าว ยูนิคอร์นน่ารักมากเลย
แต่หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเราเติมเงินกันยังไง
เราจะไม่เติมเงินหรอก เราจะเล่นโหมดฟรี
ใช่ โหมดฟรีก็คือ
<laughs>
โหมดที่ได้มาจากไข่ ไข่สามารถซื้อได้เหมือนกัน
คุณยังไม่มีชุดตกแต่งนะ ไปเลือกซื้อก่อนสิ
โอเค เรามาเล่นโหมดพัฒนา
ยังไงอะคะ โหมดพัฒนาต่างจากโหมดปกติยังไง
โหมดพัฒนาก็คือ โหมดที่เราสามารถสร้างตากัวได้ สร้างอะไรเหมือนใน iPad ที่วุ้นสร้าง เราจะเล่นที่ราบ เพราะที่ราบมีพื้นที่ให้เราเยอะมาก
อ้าว ที่ราบเอาแบบไหน มันมีให้เลือกด้วยเหรอ
ที่ ที่ราบนี่ไงทุ่งหญ้าเริ่ม
อ๋อ
นี่ก็คือที่ราบนะคะ
ว้าว อันนี้คือที่ของเราหมดเลย
ซา ใช่ค่ะ มา มันจะแตกต่างจากโหมดปกติที่ว่าโหมดปกติมีแค่สี่ตัวเลือก มีแค่พืช เครื่องมือ จี
จิปาถะ
จิปาตะ แล้วก็บล็อก แต่ว่าถ้าเรามาเล่นในโหมดพัฒนา มันก็จะมีนักพัฒนา
อ๋อ
ซึ่งโหมดพัฒนามีดาว มีจุดเซฟ ที่เราจะเห็นเมื่อเขาสร้างตากัวกัน
โอเค งั้นอันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาเท่านี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่โปรแกรมได้แล้วนะคะ
เราค่อยมาเป็นเพื่อนกัน
เออ เดี๋ยวเราค่อยเล่นต่อ